เก่งเกิน อ๋อ นี่ไงเขาปิดประตูตรงนี้ไง ก็คือเขาให้ไปเข้าออกอีกฝั่งนึง อ๋อแต่มันก็มีบ้านคน ค่ะ อันนี้คือที่เขาสอบถามเข้ามาใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแอดมินของทางเทศบาลเมืองบางรักพัฒนาต่อไปอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตอบแล้วก็มีรูปแล้วก็มีรายละเอียดตรงนี้ส่งไปอีกแล้วเขาก็พิมพ์ตอบกลับมาแต่ตัวเนี้ยที่ยังไม่ตอบกลับไปเพราะว่าเดี๋ยวจะรอปรึกษาท่านนายกก่อนว่ายังไงแต่ว่าเราอ่ะเราได้ตอบตรงนี้ไปแล้วแต่เขาไม่ได้เอาตรงเนี้ยไปใส่ในโพสต์ให้เราเลยเขาแคปแค่ส่งไปนั่นแหละ
ค่ะ อืม
อืม
ว่าเพราะอะไรเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูถามกองช่างกองช่างเขาบอกว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าครึ่งหนึ่งเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
อ่า
ครึ่งครึ่งหน้าเป็นสาธารณะแต่ครึ่งหลังอะเป็นส่วนบุคคล
ก็เข้ามาไม่ได้อยู่ดี
ทำบันไดขึ้นให้เขาด้วย
ใช่พี่เป็นคนชอบดูหนังดูข่าวในรถ
ก็มีผู้ปกครองมาสุดใช่เพราะเรามีโรงเรียนอยู่ใกล้ที่สถานที่ราชการ
ส่วนหนึ่ง
นี่แหละ
ของเรา
ซอฟต์สุดแล้วก็คือขอความเห็นใจ
เออครับ
อันนี้ไงถ่ายรูปหรือว่าอะไรถ่ายรูปคุยคุยกันอย่างนี้
เข้าใจ
ที่มีการพูดคุยแบบนี้
ถึงเราจะให้เปิดตรงช่องนี้มันก็ไม่ได้เกินการแก้ไขปัญหาเรื่องรถติด
ไปติดอยู่
เพราะว่าเพราะว่าเราเปิดไปสี่ไอ้สามช่องที่ไปได้เนี่ยก็ไปติดอยู่คลองบาง
กัดไป
ความเห็นใจใช้
ครับใช่
อ่าอ่า
คำนี้ฮะดีสุดแหละ
ใช่ก็เขา
ไม่ไม่ใช่ว่าเขา
ไม่คนฟังเขาก็ได้ซอฟต์ด้วย
เขาก็ไม่ผิดเราก็ไม่ผิด
อ่า อ่า
แต่ทำยังไงให้มันเกิดคือมันมีทางเลือกมันไม่ใช่ไม่มีทางเลือก
ใช่ใช่ใช่มีทางเลือก
เนี่ยเขาวิ่งกันเนี่ยแล้วเราปล่อยรถเข้ามาเกิดอันตรายทำไง
มันชนแล้วมันก็ไปแล้วพอพวกแก๊ปไลน์แมนอะ <laughs> ที่เดือดร้อนอะพวก ไปไหนมาเบิร์ต ฮะ
เอาอะไรลูกเอาอะไรหยิบเลย
ค่ะท่านรองนายกคะ
ครับ
ตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่ะที่มีการปิดถนนเนี่ยปกติแล้วเป็นพื้นที่ของใครคะ
ก็เป็นพื้นที่ของหน่วยงานราชการครับแต่ว่าตรงซอยออกไปเนี่ยก็เป็นสาธารณะครับ
อืม ค่ะ แล้วทางเทศบาลเนี่ยมีการปิดประตูตรงฝั่งซอยวัดลาดประดุกเนี่ยเนื่องจากสาเหตุอะไรคะและปิดมานานหรือยัง
ก็ประมาณ สองปีได้นะท่านผอปีกว่าอ่าปีกว่า
ปีกว่าแล้วปีกว่าเพราะท่านนายกเข้ามาแล้วก็
เรา
ครับ
มีนโยบายใช่
ติดประกาศด้วย
คือคือมันมันมันมีปัญหาหลายปัญหาที่เกิดขึ้นฮะ
มัน อืม
อ่าในการแก้ไขปัญหาก็คือ หนึ่งปัญหาเรื่องการใช้รถใช้ถนนของของประชาชนที่ คือเขาไม่เหมือนกันคนขับเร็วก็เร็วแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชน
มีกันแล้วมีมาแล้วครับ
นะฮะ สองก็คือเรื่องของอ่าทรัพย์สินทางราชการ พอเราเปิดโอเพนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเวลาสูญหายขึ้นมามันก็จับมือใครดมไม่ได้แต่ว่าผู้บริหารเองก็ต้องรับผิดชอบส่วนที่ของที่หายไปนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบราชการสามก็คือเมื่อมีการเปิดให้ใช้เส้นทางเนี่ยแน่นอนฮะมันก็จะมีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าจับจองสถานที่นะครับค้าขายพอค้าขายเรื่องของความสะอาดเรื่องของอ่า
ใช่ ครับ รถติด
อ่ารถติดพอขายของปุ๊บก็ต้องมีการจอดรถเกิดขึ้นพอจอดรถปุ๊บก็จะมีเลนที่สองเกิดขึ้นก็คือแซงกันขึ้นมาทำให้รถยิ่งติดมากขึ้น
อืม อืม
เฉี่ยวชนขึ้นไปอีก
สำคัญที่สุดคือเจ้าหน้าที่ที่ต้องมาปฏิบัติงานนะครับที่เทศบาลแห่งนี้
ตอนเช้า
เช้าเช้าพอเจอรถติดมาตอกบัตรไม่ทันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ประวัติการทำงานมาสายมั่งอะไรมั่งมันหลายอย่างประกอบกันครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเทศบาลเองอ่ะ
แต่
ไม่ใช่ว่าเราปิดตรงนี้แล้วพี่น้องประชาชนไม่มีทางเลือกเลย
ใช่ครับเรามีเส้นทางอีก
นะฮะ อย่างน้อยๆสามเส้นทางหลักๆของการเชื่อมต่อระหว่างถนนบางไผ่หนองเผางายหรือว่าถนนซอยวัดลาดประดุกกับถนนเลียบคลองบางไผ่เนี่ย หนึ่งก็คือหน้าวัดลาดประดุกเลยฮะ นะฮะเป็นสาธารณะแล้วก็
เข้าออกได้
มีการมีการทำถนนนะครับให้พี่น้องได้สัญจรได้อย่างสะดวก
ใช่ครับ ใช่
สองถนนซอยลงแก๊สก็คือสี่แยกโลตัสสี่แยกโลตัสก็ทำถนนใหม่ให้เรียบร้อยอย่างดีนะฮะมีไฟฟ้า
สองร้อยแก๊ส ใช่ทำเรียบทำถนนให้อย่างดี
นะฮะบริการในยามค่ำคืนด้วยกล้องวงจรปิดก็มีนะครับแล้วก็สามถนนส่วนบุคคลซอยหน้านนท์ตรงนั้นก็เป็นถนนส่วนบุคคลก็จริงแต่เวลาเราเห็นแล้วว่าพี่น้องประชาชนใช้ถนนใช้เส้นทางกันประจำเนี่ยพอมีหลุมมีบ่อกองช่างก็ส่งเจ้าหน้าที่
ซอยหน้านนท์ ไปซ่อม
นะครับไปซ่อมแซมเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกสบาย นี่แหละครับมันก็เป็นเหตุผล
ครับ
ค่ะแล้วประตูตรงนี้เนี่ยคือจะยังปิดเหมือนเดิมไหมคะหรือว่าเปิดช่วงไหนบ้าง
ก็ ก็ยังปิดเหมือนเดิมครับครับเพราะเป็นนโยบายของผู้บริหารที่เข้ามาแล้วเล็งเห็นว่าเอ่อถ้าเปิดแล้วบางทีมีการคือขับรถเร็วนะบางทีเนี่ยบางครั้งผู้ใช้เส้นทางก็ใช้รถเนี่ยอันตรายกับ
อืม
คนที่มาติดต่อราชการไม่ว่า พนักงานเองก็ก็โดนมาแล้วนะครับก็มีเหตุการณ์ ตรงนี้ก็
แต่เราก็จะเปิดใช้ในเมื่อเวลาเรามีกิจกรรมกับลูกบ้านเราก็จะเปิดใช้ให้
ใช่ อ่าเราก็ต้องเปิด
ค่ะ
อย่างเช่นรถบัสเนี่ยเพราะมันสูงเข้ามาทางคลองบางไผ่เนี่ยเข้ามาไม่ได้เราก็ต้องใช้เส้นนี้ครับ
อย่างหน่วยงานราชการด้วยกันเองเวลา จะต้องใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรเองเขาก็มีหนังสือมาโรงเรียนกสินธรเวลาจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาขอผ่านทางนี้ได้ไหมเราก็อำนวยความสะดวกให้ครับเพราะว่าถือว่า เราสถานที่ราชการก็จริงแต่ตรงไหนที่เอื้อเฟื้อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมได้เราก็ยินดีแต่ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกถ้าเราเปิดอยู่ตลอดมันมีหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่แก้ไขเลยมันก็ไม่ใช่มันเป็นหน้าที่ของเทศบาลที่จะต้องปรับปรุงและแก้ไขให้พี่น้องประชาชนโดยส่วนรวมได้เกิดประโยชน์รวมถึงหน่วยงานราชการด้วย
ถ้าลองไปช้าแล้วตอนหลังๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าจะมีประชาชนในตำบลบางรักพัฒนาของเรา
มาออกกำลังกายด้วย
มาออกกำลังกายช่วงเช้าและช่วงเย็น
ใช่ฮะ
ใช่เยอะเยอะ
ก็จะมาเดินออกกำลังกายกันจำนวนมากเลยค่ะก็จะทำให้เกิดอันตรายถ้าเกิดมีรถสัญจรผ่านไปมาค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ อยากให้ท่านรองนายกค่ะ ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่จะสัญจรไปมาในเส้นนี้ค่ะ ว่าสามารถที่จะเข้ามาตรงไหนได้บ้างที่แบบสะดวกที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอความเห็นใจนะครับพี่น้องประชาชนนะครับก็เข้าใจครับว่าพี่น้องบางทีก็ต้องการความสะดวก นะฮะแต่ประชาชนก็ไม่เหมือนกันทุกคนบางคนเข้าใจบางคนยังไม่เข้าใจก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการนะครับขอความเห็นใจว่าหน่วยงานราชการเองก็ต้องการหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นก็ต้องการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ยังมีทางเลือกอย่างที่ผมได้เรียนไปไม่ว่าจะเป็นหน้าวัดลาดประดุกไม่ว่าจะเป็น
วัดลาดปลาดุก ซอยลงแก๊ส
สี่แยกโลตัสซอยลงแก๊สแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ณนนท์
ถนน ส่วนบุคคลซอยหมู่บ้านนนท์นะครับสามทางเลือกผมว่าเพียงพอฮะที่พี่น้องประชาชนจะเลือกใช้บริการเส้นทางเชื่อมต่อเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นถึงพี่น้องจะเชื่อมต่อเส้นนั้นติดเส้นนี้ติดเส้นโน้นติด
แน่นอน
มันก็ไปติดที่ถนนเลียบ
ทางลอดใต้
ถนนคลอง
คลองบางไผ่
สะพาน
บางไผ่หน้าเทศบาล
เพราะทุกคนต้องการมุ่งหน้าไปสู่ถนนหลักก็คือถนนกาญจนาภิเษกแล้วลอดใต้สะพานตรงนั้น
แล้วตรงนั้นมันมีโรงเรียนกสินธร
นะฮะเพราะฉะนั้น ผมว่า <laughs> จังหวัดนนท์มันตอนนี้กลายเป็นสังคมเมือง และจะมีปัญหาเรื่องการจราจรทุกเส้นทางฮะแม้กระทั่งซอยบ้านกล้วยเช้าเช้า
รถติด
รถติดครับซอยคลองถนนไปดูฮะเช้าเช้ารถติดติดยาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นเรื่อยเกิดขึ้นเรื่อยๆพื้นที่พื้นที่เกษตรกรรมแทบแทบจะไม่เหลือ พอมันเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะเราทำถนนหนทางกี่เส้นก็ไม่เพียงพอฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพี่น้องประชาชนก็ต้องใจเย็นนิดนึงและส่วนไหนที่เป็นส่วนราชการที่มันเกิดปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ต้องมาปฏิบัติงานเพื่อตอบแทนพี่น้องประชาชนเนี่ยตรงนี้ก็เลยต้องขอความเห็นใจกับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยฮะ ใช้เส้นทางเลือกที่ที่ผมได้กล่าวไปนะฮะ
ค่ะพี่คะจะสอบถามถึงเรื่องที่ทางเทศบาลเมืองบางรักพัฒนานะคะเขาปิดประตูทางเข้าตรงฝั่งวัดลาดประดุกเนี่ยค่ะพี่เนี่ยในฐานะที่เป็นประชาชนคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะหรือว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรืออยากให้แก้ปัญหายังไงคนละครึ่งทางยังไงบ้าง
รู้สึกลำบากมากจ้ะเห็นด้วยอยากให้เปิดนะจ๊ะช่วยเปิดทางให้ใช้เพราะว่ารถติดทุกวันนี้รถติดสาหัสช่วยเปิดเป็นเวลาก็ยังดีนะจ๊ะตั้งแต่ยังไม่ไก่โฮจนถึงสองทุ่มก็ยังโอเคนะคะสองสองทุ่มนะจ๊ะเพราะว่าเร็วเกินไปก็ไม่ไหวอะนะเพราะว่าวันวันนี้ทุกวันนี้วัดลาดปลาดุกรถติดสองทุ่มยังไม่ระบายเลยนะจ๊ะช่วยหน่อยเถอะนะจ๊ะเจ้าหน้าที่ทั้งหลายเพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ปิดมานานแล้วอะนะลำบากคนนึงอยู่ทานทองสองวัดลาดปลาดุกนี่เองใกล้ๆนะจ๊ะ อยู่ในป่าลำบากเหลือเกินอ่า
คืออย่างน้อยๆก็คือ คืออย่างน้อยๆก็คือเหมือนคนละครึ่งทางปิดเปิดปิดเป็นเวลาก็ยังดีถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่อ่า ใช่ใช่ใช่อ่าช่วยกันหน่อยนะคะระหว่างเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐและประชาชนคนหนึ่งตาดำๆลำบาก ลำบาก ขอบอกอืม